พาราเซตามอลใช้ให้ถูกถ้าไม่อยากตับวาย จะจริงหรือไม่ เอินเวมาไขข้อข้องใจค่ะ ไม่ว่าจะปวดหัว ตัวร้อนหรือเป็นไข้ หลายคนคงนึกถึงยาสามัญประจำบ้านอย่างพาราเซตามอล แต่ทราบไหมคะ ว่ายาชนิดนี้หากใช้อย่างผิดวิธี ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อตับในระยะยาว จนถึงขั้นตับวายได้เลยค่ะ มาดูกันค่ะ ว่ามีการกินยาพาราผิดๆอะไรบ้าง ที่เราควรระวังกันบ้าง 1. กินยาดักไข้ หลายคนเข้าใจผิดว่ายาพาราเซตามอลสามารถกินเพื่อป้องกันอาการไข้ได้ ซึ่งไม่เป็นความจริงค่ะ ยาควรใช้เมื่อมีอาการปวดหรือมีไข้แล้วเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น ดังนั้นหากยังไม่มีอาการไข้ ไม่จำเป็นต้องกินยาดักไว้ค่ะ 2. กินผิดขนาด การกินยาเกินขนาด หรือกินยาโดยไม่คำนวณตามน้ำหนักตัว อาจทำให้เกิดพิษต่อตับได้ค่ะ ต้องระวังอย่าให้เกิน 10-15 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว บางคนอาจคิดไปเองว่ากินยาเยอะๆ แล้วจะหายได้เร็วขึ้น ซึ่งไม่จริงค่ะ และจะทำร้ายตับด้วยค่ะ 3. กินยาร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บางรายดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเกิดอาการปวดศีรษะ จึงรับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อแก้ปวด แต่จริงๆ แล้วการดื่มแอลกอฮอล์พร้อมกับยาพาราเซตามอลเป็นสิ่งที่อันตรายมากค่ะ เพราะสามารถทำให้ตับทำงานบกพร่องได้ และอาจนำไปสู่ภาวะตับอักเสบหรือตับวายได้เลยค่ะ ยาพาราเซตามอลจริงๆ แล้วถือว่าเป็นยาที่ดีและมีความปลอดภัย หากใช้อย่างเหมาะสมและถูกวิธี เน้นย้ำเพื่อสุขภาพอีกครั้งค่ะว่า อย่าใช้ยาบ่อยเกินควร อย่ากินยาติดต่อกันนาน อย่าใช้ยาเกินขนาด อย่ากินยาดักไว้ก่อน จะส่งผลข้างเคียงจากยาทำร้ายตับค่ะ และสำหรับอาการปวดหัวเรื้อรังจากหลายสาเหตุ ความเจ็บปวดที่สุดกวนใจนี้ จริงๆ แล้วก็แก้ได้ไม่ยากเลยค่ะ หากเราเลือกให้ถูกทาง แก้ไขอาการปวดหัวให้ถูกจุด การแพทย์จีนนั้นรักษาอาการปวดศีรษะหลายชนิดจากต้นเหตุและองค์รวม เอินเวย์ได้คัดเลือกตำรับยารักษาการปวดศีรษะ โดยเลือกใช้สมุนไพรจีนที่มีความโดดเด่นในการทะลวงเส้นลมปราณที่หล่อเลี้ยงบริเวณศีรษะ ระงับอาการปวด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สลายเลือดคั่ง ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณศีรษะและสมองได้มากขึ้น ปรับหยินหยางให้เกิดความสมดุล อาการปวดศีรษะเรื้อรังจึงไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวอีกต่อไป ห่างไกลอาการปวดศีรษะ ห่างไกลยาแก้ปวด ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02 751 4399